แอมแอมแอมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ คือผมอยากจะบอกอะไรไว้เว้ยคือผมมาอัดคลิปไว้แล้ว รอบหนึ่งใช่ไหมเป็น PUBG อันนั้นก็บอกไปแล้วในที่แบบสอนตั้งค่าในแอปนั้น ซึ่งผมมาอัดแอปนั้นแล้วก็ ผมรู้สึกว่าแอปนั้นอะ <laughs> เหมือนผมสอนแล้วก็ไป เหมือนแบบไปต้มตุ๋นนะผมแบบคือผมเครื่องผมอะมันใช้กับ ไอ้แอปนั้นไม่ได้คือแบบ พอมันตัดต่อมันตัดต่อไม่ได้อะคือแบบ มันไม่ได้อะ <laughs> มันแบบมันตัดต่อได้แค่ข้างหน้านะคือแบบ ไฟล์เสียอีกแล้วคือผมอัด คือคลิป Call of Duty ผมก็อัดไปแล้วใช่ไหมคือผมจะทำเป็นลงแรงค์เดอะซีรีส์ใช่ไหมผมจะอัด3ตาต่อ1คลิปแล้วอัดเสร็จแล้วแล้วกำลังจะตัดคลิปปุ๊บตัดไปได้ประมาณต้นคลิป กลางคลิปเล่นคลิปไม่ได้ครับ แบบเอียงวะ <laughs> เอียงวะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่เนี่ยแล้วจะหมุนทำไมวะเนี่ย โอเคก็ คือ ไอ้ score streak ที่ผมจะเอามาใช้นี่คือผมจะเอาไปเล่นเล่นเกมนะครับคือ เนี่ยมันเป็น คะแนนต้นเกมหมดเลยนะครับผมไม่ได้เล่น late game ผมไม่แต่ปืนเนี่ยผมใส่ perk late เอ้าผมน่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ perk late game พวกปืนส่วนมากผมจะใช้ SMG นะลูกซองผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โอเคก็ ลุยกัน อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่วางระเบิดกับ hardpoint ผมโคตรไม่ชอบ hardpoint กับวางระเบิดเลย มันเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้าเดี๋ยวเนี่ยกด1จะ2เลยนะกด1ได้ถึง2นั่นนี่ LK ปืนอะไรวะเนี่ยผมชอบเล่น G-Case นะผมจะเป็นผู้ปฏิวัติ G-Case ให้กลับมาเล่นเหมือนเดิม แล้วฝนก็ตกจังเลยแม่ง
Enemy taking Alpha. Capturing C.
รัสซี ไม่มีใครเข้าเลยเหรอ เข้าดิเพื่อน โอ้โห ยังแรงจังเราอะ ถ้าไม่ค่อยไม่ได้พูดก็ขอโทษด้วยละกันก็คือ เกมมันตึงๆนะมันตึงเปียตึงเปียตึงเปีย โอ้ย เออสวัสดีครับ นี่ตัวอะไรอะ
ง่วงนอนไม่ไปนอนอะ
ตัวอะไรครับเนี่ย <laughs> คุณจะมานอนอย่างนี้ไม่ได้นะง่วงก็ไปนอนนะ
Frag out! Enemy in sight.
เฮ้ยเราไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยอะเราขอโทษนะเพื่อน โอ้ย สวย ยึดได้แล้ว คือแพทเนี้ยระเบิดไฟแม่งโคตรมา แบบว่า มาเกิน โอ้โห RPG ทัดหน้าไปเลย ฮัลโหลมีใครมา ดี เอามาเล่นกระโหลกกลางกับเราอะ มันไม่ได้มีใครวางโทฟี่ไว้ด้วยวะ ผมจะช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย
Enemy contact.
สวย เกือบตาย เกือบตาย
Reloading. Cover me.
อ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะทำอะไรเพื่อนตัวเองอ่ะ <laughs> มันยิงอัด <laughs> เพื่อนมาบังหน้าตัวเองแล้วมันไปยิงอัดเพื่อน <laughs> เออ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ เฮ้ยหลังเข้า หลังเข้า อะไรครับเนี่ย กินกองเงาอ่ะ เอาดิวะ เฮ้ย ได้คะแนนนำก่อนว่ะเฮ้ยนี่ผมมาเล่น LK นี่คือผมไม่ได้อยากจะเล่นเลยนะแต่คือมันเป็นภารกิจแล้วมันก็จะได้เอารอเป็นสกินแล้วก็เอารอนี่ น่ามีสกินดีๆออกมาเยอะอยู่นะแต่คือ ผมก็ไม่ได้มีใช้อ่ะนะ ก็จนอ่ะ ส่วนมากผมมาเติมแต่ Battle Pass นะ มันมีคนอยู่ อยากเล่นดีกว่า
Enemy in sight.
เฮ้ย <laughs> ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย นี่ไง เอ้ยอะไรวะน่ะ อยู่บนหัวตัวนึง เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนจริงด้วยวะ นอนยิงไปเลยนอนยิงไปเลย ขอโทษครับพี่
Need backup.
<laughs> เยอะจังอ่ะพี่
Grenade out.
ผมเล่นเหมือนขยะตัวหนึ่งกันนะ แม่งไม่ช่วยเพื่อนเจ็บเลยเฮ้ย คนทนายซุ่ม เราเล่นทนาย โอ้ยเล่นกระโดดกันกับเรา โอ้โหมันมาอีกแล้วอ่ะ ฆ่ามัน โอ้ เพื่อนมันก็โดนยิงกันรัวดิเพื่อนไม่เคลียร์ตรงนั้นอะ
Got shot.
อะไรวะน่ะยังไม่เห็น ว่าเพื่อนเราจะฆ่าไม่ได้ด้วย
Enemy contact.
อ๋อไม่ยิงอ่ะ ยิงไม่ออก <laughs> มาแล้วสองไม่ยิงนะ คือ UAV เนี่ยยิงได้นะครับมันดีมากครับ
I'm down. Need backup.
นี่ไง เราจะได้ไม่โดนยิง
Enemy UAV spotted. It's too close. Fight harder.
สวยเพื่อน <laughs> ระเบิดไอเวน
<laughs> Yeah, boy.
มาเลยครับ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  มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ คนอยู่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวยิงมัน มาปาใส่ฟ้านี่ <laughs> นี่ขอฟันหน้าหน่อย ขอฟันหน้าหน่อย <laughs> ใช่เอ้ย เอ้ย เก่งแค่ไหนก็แพ้ปืนนะคือตอนนี้มันก็มีระบบ ค่าทำภารกิจแล้วก็ปลดล็อก skin นะก็คือ skin แต่มันไม่ได้ skin สวยขนาดนั้นแต่ก็คือ ก็สวยอยู่อะ อะไรวะเนี่ย ไม่อยากเกมเร็วเลย แมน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  นี่ผมอุตส่าห์ใส่ เล็งไว้นะหรือว่าเปิร์กมันขัดกันวะเนี่ยก็เลย เล่นไม่ได้เฮ้ยนี่มันก็เล่นปืนเดียวกันกับผม ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยแล้วกันก็คือมันพูดได้ไม่เต็มที่นะก็คือ แคสเด็กอะ ตอนเช้าๆไม่ยอมทำไง ดื้อไงเราอะ คนเราอะ มาละ ไม่มีคนด้วยอุ้ย เจ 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 ไปอะ เจ เฮ้ยยิงไม่โดนยิงไม่ตายยิงไม่ตาย เออ <laughs> ตายซะ <laughs> เกือบตายเกือบตายแล้วกู อะไรใครวิ่งอะ เราแค่หลอนไปเอง เฮ้ยใครอะ โอ้โห ใครว่าน่าจะเอามีดมาฟัน ช่างใจกล้าเหลือเกิน ตอนนี้ต้องเก็บโทฟี่ไว้กับตัวนะก็คือคนมันชอบมอลโทฟไปเล่นอะก็แบบว่ามันบังคับ เหมือนบังคับต้องออกไปอะก็คือไม่ออกไปก็คือแบบ อาจจะเล่นไม่ได้เลยด้วยกัน อาจจะเล่นไม่ได้เลยเออประมาณนั้นแหละ ไอ้คนนี้เนี่ยมัน เฮ้ยไม่ใช่มันแต่งคนละอย่างกับผมแค่มันใส่ skin โอ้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 มานี่มานี่มานี่ ต้องโดนแล้วแหละไม่โดน ใครวะน่ะ เฮ้ยโดนไม่ฟันตายแต่เรา ขอโทษ ฝั่งโน้นมันน่าจะติดเล่นด้วยแหละมันก็เลยฆ่าไม่ค่อยจะได้อะ
Enemy in sight.
<laughs> นี่ไง เฮ้เฮ้ สวัสดี <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้เพื่อนขอโทษ โอ้เพื่อนขอโทษ <laughs> บินไปบินให้สุดขอบฟ้าไปเลย เปิดตีละเป็นนาทีละเออตัวอะไรวะตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนจะไม่ตายฟรี เฮ้ยเขาเรียกวิธีการสะบัดข้อมืออะแบบ <laughs> <laughs> นี่ ตัดข้อมือ นี่ไง ก็เกินไปอ่ะ คนคนเนี้ย ขี้โม้จังอ่ะ ผมยังขี้โม้เลยอะ ผมยังขี้โม้เลยอ่ะ ก็ไม่อยากจะเก๊กเท่าไหร่อ่ะ <laughs> โคตรขี้โม้เลย ลันลาลันลา ฮัลโหล ที่ท่านผู้ชมที่ยังดูถึงตอนนี้อยู่นะ ก็คือขอโทษด้วยนะที่คือแบบต้องมาพูดตอนอย่างเงี้ย แล้วคือแบบ คือไฟล์แม่งเสียอีกแล้วอะ คือแบบ อัดมันได้ไม่ถึง3เกมใช่ไหม อัดได้แค่2เกมเสร็จปุ๊บ ไฟล์แม่งก็ตัดทิ้งไปหมดเลย คือแบบ อัดไป2เกมแล้วมันก็กินไป4กิกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าแอปเนี่ยตัดไปเพื่ออะไรนะ แล้วก็ต้องพูดเร็วๆหน่อยว่าตอนนี้ก็บันทึกเสียง บันทึกอาหารอะไรนะ บันทึกเสียงอยู่ก็ ถ้ามันจบได้แค่นี้ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าคนชอบแค่2เกมก็เอาแค่2เกมเหมือนกัน ก็คือผมต้องจำใจทำ2เกม ก็คือ3เกมมันไม่ได้มันนานเกิน หรือว่ามันเป็นด่าน hardpoint หรือว่าเป็น domination มันก็เลยทำให้มันนาน ก็ต้องขอโทษด้วยที่คลิปมันไม่สมบูรณ์แบบก็ สำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ ขอบพระทัย ขอบพระทัยติ๊กกิ้ว เขาพูดว่าอะไรวะ ไม่รู้ลืม ช่างมันไม่ก๊อปปี้ด้วยกัน ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ยังดูอยู่ถึงตอนนี้ก็ ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรแหละ บ๊ายบาย